โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Baby Hi-Capa สามจุดแปด นะครับผม Government Model นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองพัน บาท พร้อมเล่น สองพันสามร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่ง นะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับผม เปิดกล่องก็จะมีตัวปืนกับแมกกาซีนในปืนนะครับ แล้วก็คู่มือเขายังอยู่นะครับ โอ้เป็น บี บีกันอีกหนึ่งตัวที่ ส่วนใหญ่หลุดมามือสองนี่คู่มือจะไม่มีนะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับผม โอ้โหโอ้โห นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ดูตัวปืนกันนะครับเอาไม้ออกก่อน ตัวนี้เป็นยิงลายนะครับ ยิงลาย เอส เจ อาร์ Airsoft นะครับ Caliber จุดสี่ห้า เอ ซี เอ่อ เอ ซี พี นะครับผม อันนี้เป็นผิวสีเขานะ ไม่ใช่ว่าเป็นลายเป็นสีเดิมเขานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องตกกะปินะครับผม Baby Hi-Capa สามจุดแปด เป็นยิงลายนะครับ ส่วนนี้เป็นยิงลายร่องลึกแบบเขาเรียกกันลื่นนะครับ สองข้างเลยนะครับ จับกันลื่น แบบนี้นะครับ ข้างบนเป็นแบบซ่อร่องมาเลยจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่ซ่อร่องเขาเรียกว่ากัดมาเลยนะครับ จากโรงงาน ศูนย์หน้าหลังเป็นแบบแต้มสีนะครับทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้น นะครับ อ่ะ ตัวกิฟจับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ยิงตรงนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรหมุดของ ดับเบิลยู อี นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ อ่ะ มันไม่ชัดนะเออ นะครับ มาดูระบบกันก่อน เดี๋ยวก่อนจะถอดนะครับ อ่ะขึ้นสไลด์ safe กำไกใช้ได้ ปลด safe ใช้ได้กำลังอ่อนร่างกายใช้ได้นะครับ มาถอดถอดดูกัน เลยนะครับ ถอด maintenance กันให้ดูกันเลยนะครับ เหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านมา ข้างใน ก็ถือว่าค่อนข้างเลอะนะครับ แต่ไม่ได้มากนะไม่ได้มากนะครับ เราก็ล้างวิธี อันนี้เป็นวิธีของผมนะ มันอาจจะมีร้อยแปดวิธี มันมีหลายวิธีที่ท่านจะเอาไปล้างกัน อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ คือฉีดซิลิโคนออกไปก่อน เพื่อล้างคราบฝุ่นคราบอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ปืนเราติดขัดได้ นะครับ โอ้โห เห็นอะไรไหม เนี่ยทำให้ปืนท่านติดขัดก็เพราะไอ้อีอีแบบนี้เลยเนี่ย ไอ้เลอะๆเนี่ยเลอะๆเนี่ยเออ นะครับ ล้างออกให้หมดก่อน อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ เป็นวิธีที่แบบ ท่านไม่ต้องถอด นะครับแต่อาจจะเปลืองเปลืองซิลิโคนสักนิดสักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ เปลืองซิลิโคนสักนิดสักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะนี่ นะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดบนนะครับ เจ้าชุดบนเนี่ย เออ ผมขออนุญาตหาผ้าผมก่อนนะ โอเค เอาผ้าไอ้ดำที่สุดก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ซักนะครับ ไอ้ผ้าเนี้ยผมเอาไว้เช็ดพวกคราบน้ำมันคราบอะไรเงี้ย เอามาปูก่อนนะครับดูยังไม่ได้ซักเลยดำปีนะครับ <laughs> นะถอดชุดบนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างละเอียดล้างละเอียดท่านก็เคยดูก๊อกอะนั่นคือก็ก็จะรื้อเท่ากันนะครับรื้ออย่างนั้นเลยนะครับอ่าสไลด์ออกมา นี่เลยครับข้างในก็คือนี่ นี่เห็นไหม นะครับท่านก็เนี่ยล้างมาเลยกลัวอะไร ซิลิโคนนะครับ ฉีดไปได้เลยนะครับฉีดไปเลย อันนี้คือผม service ไปให้เลยนะ นะครับ นี่ก็คือ ยังเลอะอยู่หน่อยๆนะครับมันก็เป็นคราบขี้ฝุ่นคราบน้ำมันอะไรเงี้ยหลักๆไอ้พวกนี้เราฉีดได้เลยยกเว้นเจ้าตัวรูนี้รูนี้ห้ามฉีดเด็ดขาดนะครับมันเป็นรูห้องแก๊สนะครับฉีดเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอย่างเดียวเลยคือ ฉีดเสร็จปุ๊บ น้ำมันมันจะพุ่งเข้าไปในลูกนะครับพอมันจับลูกไม่ค่อยอยู่มันก็จะยิงได้ไม่ดี นะครับมันต้องแบบอ่าต้องไม่มีซิลิโคนเข้าไปหรือถ้ามีเนี่ยเล็กน้อยอะได้ถ้าแบบอัดเข้าไปเลยเนี่ยไม่ควรนะครับอ่ะส่วนเจ้าตัวชุดบนถ้าเราไม่ถอดมาเรามีเห็นฝุ่นเราก็ อัดเข้าไปเลยอย่างนี้ ดอมันเยิ้มออกมานะครับอันนี้มันไหลมาตามมือผมเลยอ่านี่ข้างในสะอาดนะครับเราก็ฉีดข้างนอก เก็บรายละเอียดที่เหลือเนี่ยมันมีฝุ่นมีคราบมีอะไรอย่างเงี้ยครับฉีดไปได้เลย นะครับใครเล่นบีบีกันก็ควรจะมีผ้าสักสองผืนนะครับผ้าสะอาดผืนหนึ่งผ้าไว้รองน้ำมันผืนหนึ่งนะครับ ท่านใดแบบชอบถอดล้างอะนะเออนะครับควรพกไว้สักสองผืนนะครับอ่ะอันนี้ก็ล้างซิลิโคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการไล่ฝุ่นนะครับแต่ถ้าท่านใดล้างบ่อยๆก็ ก็จะดีกว่านะครับแบบนานๆทีอย่างเงี้ยได้นะครับสักอาทิตย์สองอาทิตย์มาล้างทีแบบถ้าเรายิงบ่อยถ้ายิ่งปืนเก็บเนี่ยควรต้องล้างก่อนเอามายิงนะครับไม่ใช่มายิงสุ่มสี่สุ่มห้านะฝุ่นมันเข้าไปอัดอยู่ข้างในนะครับพอมายิงปุ๊บ อ้าวปืนติดเป็นอะไรวะไปไปมาอุปกรณ์หักนะครับเพราะว่าหนึ่งมันแห้ง สองมันไม่มีน้ำมันทำให้มันหักได้นะครับอุปกรณ์จะเสียหายได้ต่อเมื่อปืนท่านขาดการบำรุงรักษามานาน นะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปผมว่าผมจะสอนแบบอันนี้ก็ลึกอีกนิดนึงแล้วกันถ้าจะเอาลึกกว่านี้ก็คือต้องแบบ ถอดชุดลั่นไกให้ดูแล้วนะครับแต่ซึ่งจะให้ถอดขนาดนั้นก็ มันจะ ผมเกรงว่าไอตอนถอดอะผมไม่กลัวหรอกผมกลัวตอนประกอบนะครับ ไอตอนประกอบนี่แหละปัญหานะครับอ่าแล้วก็ทาลงไปแบบนี้ ทาลงไปเลยนะครับ ผมใช้แปรงใหญ่ขึ้นแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันกินเนื้อที่ได้เยอะดีเร็วดีนะครับ แล้วก็อันนี้ผมทาเสริมเข้าไปนะครับคือตรงช่วงนี้ นะ จริงๆมันก็ควรแหละ เพราะว่ามันเป็นช่องขยับของพวกเจ้าตัวท่อ ท่อนอกนะครับ เพิ่มอัตราการหล่อลื่นให้เขาหน่อยนะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็ดันในตัวนี้ให้สุดนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราเอาตัว guide rod กับรอง guide rod มาก่อน แล้วก็สปริง guide rod นะครับ ใส่แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปล่อย แบบนี้ปึ๊บ ให้มันเข้าล็อกนะครับ อันนี้คือยังไม่เข้าเอาบิดนิดนึงอ่ะเข้าล็อกแล้วนะครับ ส่วนชุดล่างนะครับ เราก็จุ่ม แล้วก็ปาดไปเลยนะครับ ปาดไป ปาดลงไป ปาดลงไปอีกนะครับ จุ่มอีก ปาดไป ปาดไปเลยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ปาดได้เลยนะครับ เยอะๆหน่อยก็ดี หรือจะน้อยๆหน่อย แต่ไม่ต้องเอาหนาเท่าผมก็ได้ เอาแค่บางๆนิดนึงนะครับ ผมก็อย่างที่ผมบอกหนาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงกว่าจะถึงมือลูกค้าไหนจะวางโชว์อีกอะไรเงี้ย กว่ามันจะได้ออกจากร้านกว่ามันจะเดินทาง มันก็ ไหลไปอยู่ตามส่วนของเจ้าตัวปืนแล้วล่ะ นี่เลย นี่เลยนะครับ เรียบร้อย ดูแลแค่นี้เองนะครับ ท่านอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนะครับ แต่เชื่อผมเถอะ อย่ารอให้มันพังแล้วมาดูแล เอ้ย แล้วมาส่งซ่อมนะครับ ถ้าส่งซ่อมเนี่ย มันแพงกว่าซิลิโคนกระป๋องหนึ่งแน่ครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าจะมาเปลี่ยนอะไร ชิ้นสองชิ้นบางทีมันลามนะครับ พอลามเสร็จปุ๊บเนี่ย บานนะครับ ต่อให้เป็นมือหนึ่งก็มีโอกาสพังได้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็มี เรา เราอ้างอิง เราพูดพาดพิงได้นะครับ ขอว่าไม่เชิงพาดพิงดีกว่า เป็นการ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับลูกค้าดีกว่าว่าถ้าเกิดท่านใดจะซื้อมือหนึ่งเนี่ย คือบางท่านซื้อมือหนึ่งมาได้ไม่กี่วันก็พังก็มีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นงานอาร์มี่งานเบล จะเจอเยอะที่สุด อันดับแรกคือแม็กรั่วนะครับ ก็เป็นสไตล์ของอาร์มี่กับเบลที่ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ พัฒนาปืนมาดีแค่ไหน แม็กก็ยังรั่วอยู่ดีนะครับ แต่เป็นตัวคลาสสิกมากกว่านะ ที่รั่วจะเป็นพวก หนึ่งเก้าหนึ่ง พวกก๊อกเนี่ยจะรั่วง่ายนะครับ ไม่ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ก็ยังงงอยู่นะครับ อ่ะ นี่ตัวปืนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลื่นปื๊ดปื๊ดนะครับ แมกกาซีนนะครับ เราก็ฉีดเข้าไปตรงนี้นิดเดียว นี่ฉีดนี้ ก็ฉีดตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ ส่วนแมกกาซีนก็ให้ดู ในผ้านี้มันเลอะน้ำมันนะครับ พอเช็ดเสร็จปุ๊บก็เลยอาจจะดูเงาๆนิดนึง อ่า ตูดแม็กก็จะมีรอยเลอะเหมือนคราบกาวนิดนึงนะครับ ใช้ซิลิโคนเช็ดยังออกเลยเนี่ย เออ ครับ คือให้ดูกันแบบอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเสีย คือผม test ยิงแล้วเนี่ย คือมันไม่มีปัญหา ผม test ยิงแบบ แบบดูก่อนนะครับ ว่ามันมีฝุ่นเยอะไหมหรืออะไรเยอะไหมนะครับ แต่ตัวนี้คือมันพอประมาณ ผมเลย test ยิงก่อนนะครับ แต่ถ้าแบบฝุ่นเยอะผม ผมก็ต้องล้างก่อนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าไปยิงพังได้นะครับ เออ เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ อ่ะ เท่านี้ นะครับ ต่อไปก็ดูการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Baby HI-Capa นะครับผม มาดูกันว่ามันจะแม่นสักแค่ไหนนะครับ แก๊สนะครับ วันนี้มากลางค่ำกลางคืนกันอีกแล้วนะครับ กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ แล้วค่อยๆปล่อย แก๊สเสร็จแล้วก็ใส่บุตรนะครับผม ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ลูกลงไปนะครับ ใส่แค่เกือบเต็มมันได้ครับ ไม่ต้องใส่จนเต็มนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสปริงมันล้านะครับ ถ้าใส่จนเต็มสปริงล้าขึ้นมาก็จะ ยิงครับทำให้ยิงลูกหมด ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ ทำเหมือนไลฟ์สดแต่ไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าผมเป็นคน แก้หน้างานเลยนะครับผม มาดูกันว่าความแรงจะได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระวังลูกระวังลูกเรื่องอ่าเรื่องเรื่องสปริงล้านะครับ อย่าใส่จนเต็มนะ เอาแค่ประมาณสักสิบ สิบห้านัดก็พอนะครับ ยิงหมดแล้วก็เติมใหม่ดีกว่านะครับ ดีกว่าสปริงล้า เปลี่ยนเส้นหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เราจะเราจะต้อง save ตังค์ไปซื้อแก๊สกับลูกดีกว่าเนาะเออนะครับ สองหกสิบ สองห้าเจ็ด สองห้าสามนะครับ ความแรงน่ารักตะมุตะมิ recoil หนักแต่ไม่ได้หนักจนขั้นว่าแบบถีบสะเทือนแต่ก็รู้สึกได้ด้วยความที่มันเป็นตัวสั้นนะครับ แล้ววันนี้อากาศก็พอถ่ายกลางคืนมีปัญหาอย่างหนึ่งคืออากาศเย็น นะครับแต่เช็คอากาศซิวันนี้เท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ยี่สิบ อู้ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ ก็เท่ากับ อุณหภูมิช่วงที่พวกท่านเปิดแอร์อยู่กันในห้องนะครับ โดยประมาณเพราะว่าส่วนใหญ่จะเปิดประมาณยี่สิบห้านะครับ แต่เดี๋ยวจะมีคลิป test ตอนปืนแก๊สยิงตอนอ่ากลางวันนะครับ กลางวันแต่ผมถ่ายไว้ประมาณ สองสาม วันแล้วแต่ยังไม่มีเวลาลงนะครับ แต่เราจะลงพร้อมกันเลย นะครับ มันจะมีเปรียบเทียบให้ดูอากาศเย็นอากาศร้อนอากาศอุณหภูมิทั่วไปเนี่ยที่ปัจจุบันตอนตอนที่อากาศที่ผมถ่าย มันเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับ มาดูความแม่นยำกันนะครับ เป้าขนาดสิบเซน ระยะประมาณ ประมาณสิบเมตรนะครับขยับกล้องนิดนึงนะครับโดยประมาณสิบเมตรนะ นะครับ ตอนนี้คือที่ไม่มีลมเลยนะถ้าอยู่หลังบ้านผมเนี่ย โหคุมกระสุนยากมากเพราะลมแรงนะครับ มันก็มีลมเอื่อยๆนะทำให้ยิงค่อนข้างยาก ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ค่อนข้างลอดลมนะครับ แต่ถ้าลูก ศูนย์จุดสองห้า ก็ พอสู้ลมได้นะครับ แต่ถามว่า มันก็ถ้าเจอแรงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นลูกเซรามิกเนาะโอเค มาดูว่ามันจะแม่นไหมนะครับ นี่ถือปืนด้วยมือเดียวนะครับวันนี้ อ่า ก็ ยิงละเอียด ไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้ายิงเล่นๆน่ะได้ว่ายิงเอาสนุกสนุกได้แต่ถ้าจะเอาไปยิงละเอียดเอาแม่นเลยเนี่ยผมว่าไม่ work เท่าไหร่เนื่องจากลำกล้องมันสั้นนะครับลำกล้องสั้นก็มีผลต่อระยะในการยิงนะครับผมว่าถ้าเป็นระยะประมาณสัก อ่าสิบเมตรเนี่ยถ้าเป็นเป้าใหญ่ขนาดคนน่ะผมว่าได้นะครับแต่ถ้ายิงเป้าขนาดสิบเซนเนี่ยผมว่าสัก หกเจ็ด เมตรผมว่ากำลังดีสำหรับเจ้าตัว Baby Hi-Capa นะครับถ้ายิงไกลกว่านั้นผมว่าไม่ไหวแน่นอนนะครับพอนี้ขนาดสิบเมตรเนี่ยพยายามเล็งละเอียดแล้ว เพราะด้วยความที่มันยิงมือเดียวด้วยนะครับเพราะว่าอีกข้างผมต้องถือไฟฉายนะครับมันก็เลยอาจจะคุมกลุ่มกระสุนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ถือไฟฉายพวกท่านจะไม่เห็นเป้าเห็นไหมจะเห็นแค่ลางๆนะครับเพราะตรงนั้นมันไม่มีไฟติดนะครับก็เลยต้องอาศัยไฟฉายช่วยนะครับ หรือ เดี๋ยวผมลองหาวิธี จับไฟฉายให้มันตั้งแล้วกันแล้วก็ให้มันส่องไปที่เป้านะครับนะกระบอกต่อไปนะกระบอกต่อไปอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเล่นเสร็จแล้วรอแม็กออกก่อนดึงซ้ายถอยหลังแบบนี้ ถ้าดึงแล้วมันไม่ลงนะครับแนะนำว่าให้ดึงกดปล่อยลั่นไกนะครับทำไมต้องใช้วิธีนี้เนื่องจาก หนึ่งเลยการเจ้าตัวคันแขวนสไลด์สึกคันแขวนสไลด์สึกไม่ว่า เป็นเคสที่เปลี่ยนราคาถูกสุด สไลด์เป็นเคสที่เปลี่ยนราคาน้อยเยอะสุดนะครับ เนื่องจากอะไรหนึ่งสไลด์แตกร้าว นะครับถ้าสไลด์สึกมันยิงได้แต่แค่ลูกหมดสไลด์มันจะไม่ค้าง แต่ถ้า เคสที่แย่ที่สุดที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับคือ ยิงลูกหมด สไลด์ไม่ค้างไม่ว่ามันร้าวนะครับที่ผมเจอบ่อยสุดจะเป็นงานเบลงานอาร์มี่เพราะอะไรเพราะว่าสไลด์เขาจะบางกว่าปกติบางกว่ารุ่น ดับเบิลยู อี ค่อนข้างเยอะนะครับพอมันบางเนี่ยพอยิงลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยมันจะร้าวขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ร้าวขึ้นมาส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะมันจะร้าวเฉียงตั้งแต่นี่เลยนะครับร้าวเฉียงขึ้นมาจนถึงฝาช่องคัดปอกตรงนี้คัดปอกไอ้ตรงฝาช่องตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นบ่อยสุดจะเป็นเบลกับอาร์มี่นะครับ ถ้าเราไม่ไม่เล่นตามที่ผมบอกเนี่ยยังไงก็อนาคตยังก็ต้องเปลี่ยนท่านบอกโอ๊ยตบมานานแล้วไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละครับอย่ารอให้มันเป็นแล้วมาถึงมาเปลี่ยนท่านจะใช้คำว่ารู้งี้นะครับอย่าใช้คำว่ารู้งี้ครับเพราะรู้งี้มันเสียตังค์แล้วเล่นตามที่ผมบอกเล่นตามที่ผมแนะนำนะครับดีที่สุดนะครับผมและเรื่อง magazine นะครับเล่นเสร็จแล้วก็คาแก๊สไว้ได้เลยนะครับคาแก๊สไว้สักนิดสักหน่อยพอสมมติเรายิงไปสักสิบนัดสิบห้านัดมันก็มีแก๊สเหลืออยู่และแก๊สรุ่นใหม่ๆมันมีซิลิโคนพอมันมีซิลิโคนแล้วเนี่ยท่านก็ เอาคาไว้ได้เลยนะครับคาไว้แค่ที่ยิงหมดนะครับผมนะ ก็ถือว่าอากาศเย็นยิงยังยิง ดับเบิลยู อี เนี่ยยิงยังไงก็รอด แต่ว่ามันจะฟุ้งนะจะถ้าอากาศเย็นกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปให้ดู ท่านจะเห็นเลยว่าอากาศต่ำมากเนี่ย ดับเบิลยู อี รอดนะครับ แต่ก็ยังมีอาการฟุ้งของแก๊สค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิห้อง ดับเบิลยู อี ยังไงรอด แต่ถ้าช่วงอากาศประมาณเนี้ย ดับเบิลยู อี ยิงไงก็รอด เออใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าเป็นงานเบลอาร์มี่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสแก๊สฟุ้งมาก อากาศไม่เกิน ยี่สิบห้า เนี่ยโอ้มีโอกาสฟุ้งค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ และ line แอดเฟซมาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ